นะ One Night Stand เนี่ย น้ำแตกเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ILoveme Channel Topic วันนี้นะคะ สัมพันธ์กับฝรั่งข้ามคืนหรือว่า One Night Stand เนี่ยฝรั่งจริงใจแค่ไหนนะคะ หลายๆ คนที่อยากจะมีแฟนฝรั่งรักหรือว่าพบเจอหนุ่มฝรั่ง ตามผับตามบาร์หรือว่าตามร้านอาหาร เห็นแล้วปิ๊งฝรั่งหล่อถูกสเปคความสัมพันธ์เป็น one night stand นะคะว่าโอกาสของ one night stand เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาสัมพันธ์ one night stand เนี่ยจะสามารถที่จะกลายเป็นตัวจริง สามารถที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ อยากจะบอกสาวๆนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับฝรั่งนะ ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ฟรีเซ็กส์นะคะ แต่ถ้าเขานะคะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจว่าโอกาส one night stand เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มฝรั่งหรือว่าหนุ่มไทยโอกาสของ one night stand เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะวิเคราะห์อย่างนี้ค่ะว่าโอกาสแรกนะ one night stand เนี่ยน้ำแตกแล้วก็แยกทางคนหรือว่าตามกฎมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือเราไม่ได้ keep contact หรือว่าเราไม่ได้คิดที่จะสานต่อนะคะคุณผู้ชายก็ไม่ได้คิดที่จะสานต่อก็คืออาจจะไม่ได้โดนใจหรือต้องการแค่ความสัมพันธ์แค่คืนนั้นเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ keep contact โอกาสที่จะอนาคตหรือว่าครั้งหน้าถ้าไม่ได้มาเจอกันเนาะโอกาสของกลุ่มนี้ค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้ keep contact ไว้เนาะโอกาสที่จะเป็นไปข้อนี้ไม่ได้เลย แล้วกลุ่มที่ 2 ค่ะ หลังจากที่มี one night stand เกิดชอบ เกิดประทับใจ เกิดติดใจในรสชาติ เกิดติดใจในกลิ่น เกิดประทับใจในตัวคุณ เขาขอคุณที่จะ keep contact อยากจะติดต่อสานสัมพันธ์ต่อไป โอกาสก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ จาก one night stand เนี่ยกลายเป็นตัวจริงก็ keep contact แล้วก็มีการติดต่อกันเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเจอหนุ่มฝรั่งที่เขาเป็นหนุ่มโสดจริงๆ แล้วจังหวะนั้น เขาเบื่อความโสดแล้วเขาอยากจะมีใครสักคนแล้วเขาคลิกกับคุณ เขาชื่นชอบรสชาติ เขาชื่นชอบกลิ่นเขามีเซนส์คลิกกับคุณนะคะ โอกาสที่คุณจะกลายเป็นตัวจริงจาก one night stand ก็มีโอกาสให้เห็นนะคะ คุณอาจจะสวยถูกใจเซ็กซี่โดนใจนะคะ ก็คือแน่นอนแหละ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นสาวสายฝอหรือว่าถ้าคุณอยากจะมี one night stand กับใครนะ คุณต้อง ป้องกันตัวเองให้ดีซะก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้อง play safe นะคะ ก็คือต้องปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าการเป็น one night stand หรือว่าการเป็นผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์แค่ชั่วคราวข้ามคืนเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ เป็นทัศนคติส่วนตัววันนี้ Pimkwan ก็ไม่ได้มาเชียร์ให้ใครเป็น one night stand หรือว่ายังไงสัมพันธ์ข้ามคืนชั่วคราว แล้วคุณคิดว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเป็นไปได้ทั้ง 2 กลุ่มแรก น้ำแตกแยกทางไม่ได้ติดใจอะไรก็คือจบแค่ข้ามคืน กลุ่มที่ 2 ติดใจในรสชาติเกิดคลิกในเซ็กส์ของคุณเกิดติดใจ รูปรสกลิ่นเสียงของคุณคุณเซ็กซี่ คุณโดนใจและในจังหวะที่ผู้ชายเขาอาจจะโสดเขาอาจจะเบื่อความโสดแล้ว พอคุยไปสักพักนึงเกิดจะติดใจ คือคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าเลื่อนขั้นนะคะ จาก one night stand กลายเป็นตัวจริงของเขาได้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ในการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่แฟนฝรั่งหรือว่าอยากจะมีแฟนต่างชาตินะคะ หรือว่าแชทกับหนุ่มฝรั่งคือคุณไม่แน่ใจว่าวันนี้คุณแชทจริง หรือว่าทำไมไม่พัฒนาสักทีนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามพิมพ์ขวัญได้ที่แฟนเพจมาดามพิมพ์พิมพ์ขวัญภูแขวงนะคะ ในนั้นจะมีข้อมูลสาระดีๆ หรือว่าถ้าใครมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งต่างชาตินะคะ ก็สามารถที่จะ ส่งข้อความมาแชทมาพูดคุยได้นะคะ ที่สำคัญนะอยากจะมีแฟนฝรั่งขอให้คุณมีสติในการแชทแล้วก็ไม่โอนเงินให้ใครนะจ๊ะ อย่าหลงเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือว่าอย่าหลงเป็นเหยื่อรักลวงๆของฝรั่งปลอมๆของใครนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Pimkwan ได้ใน YouTube Channel เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ